ลง Windows คืออะไร เวลาคอมมีปัญหาถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าลง Windows ถามร้านร้านก็บอกว่าลง Windows หลายคนคงสับสนว่าเอ้ยไอ้ลง Windows เนี่ยมันคืออะไรทำไมเราต้องลง Windows ด้วยนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้คำตอบนะผมว่าไอ้คำว่าลง Windows เนี่ยมันคืออะไรนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องยอง Trick การใช้งานอุปกรณ์ IT ต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้เลยคลิปวันนี้ก็จะไม่มีอะไรเนาะจะเป็นคลิปมาแนะนำเนาะมาแนะนำความรู้ทางด้าน IT เนาะหรือว่าเป็นศัพท์ทางด้าน IT ละกันนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำเนาะคำว่าลง Windows นะผมว่ามันคืออะไรนะผมบางคนเนี่ยคอมเสียหรือว่าอะไรต่างๆเสียหายโดนไวรัสโดนอะไรต่างๆเนี่ยไปถามเพื่อนไปถามคนที่มีความรู้ทางด้าน IT ไปถามร้านร้านก็บอกว่าไปลง Windows หรือแม้กระทั่งคนที่มาคอมเมนต์ใน ช่อง YouTube ของผมเนาะผมก็อาจจะแนะนำเนาะว่าเอ้ยลองไปลง Windows หรือยังนะผมบางคนก็เอ๊ะไอ้ลง Windows เนี่ยมันคืออะไรนะผมโอเคเรามาทำความรู้จักกันตัว Windows เนาะผมจะเป็นระบบปฏิบัติการที่ไว้ใช้ลงคอมพิวเตอร์ที่เป็นพวกโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะครับผม พี ซี นะครับผม All in One พวกนี้นะผมอันนี้จะไม่ได้นับพวก Mac นะครับผมถ้า Mac โอ เอส เนี่ยจะเป็นอีกระบบปฏิบัติการหนึ่งถ้าเปรียบเสมือนก็คือพวกมือถือ Android นะผม Android เนี่ยก็เป็นระบบปฏิบัติการนะครับผมก็จะเป็นอีกหน้าตาหนึ่งระบบปฏิบัติการของ iOS ของ iPhone นะผมอันนั้นก็จะเป็นระบบปฏิบัติการเหมือนกันก็จะเรียกเป็น iOS นะผมระบบปฏิบัติการของ Mac นะผม MacBook เนี้ยอันนั้นก็จะเป็นระบบปฏิบัติการของเขาเหมือนกันในส่วนของ Windows เนี่ยก็จะเป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้ลงกับพวกคอมพิวเตอร์นะครับผมคอมพิวเตอร์ที่แบบ RAM Hard Disk คอมประกอบโน้ตบุ๊กพวก Lenovo Acer Asus อย่างเงี้ยเขาจะใช้ระบบปฏิบัติการที่เป็น Windows นะครับผมซึ่งเวลาเราประกอบคอมเสร็จหรือว่าเขาประกอบคอมแบบจากโรงงานหรืออะไรมันก็แล้วแต่หรือว่าสั่งประกอบเองแล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะผมเราจะต้องลงระบบปฏิบัติการเพื่อให้เราเนี่ยสามารถท่องนะผมท่องความบันเทิงในคอมพิวเตอร์ได้ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน Word Excel PowerPoint การเล่นเกมการท่องเว็บเบราว์เซอร์ดูหนัง YouTube นะผมก็จะใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ในการเป็นตัวเชื่อมนะผมให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะผมทีนี้เราเข้าใจแล้วว่าระบบปฏิบัติการคืออะไรนะผมก็คือเป็นระบบปฏิบัติการของ Windows ซึ่งเป็นของ Microsoft นั่นเองทีนี้เวลาเราเจอปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นเราโดนไวรัสหรือว่าใช้งานไปนานๆคอมแฮงก์ข้อมูลเยอะข้อมูลเต็มอะไรต่างๆเราอยากล้างไฟล์ขยะต่างๆเนี่ยเราบางทีมันล้างไม่หมดไงเราอาจจะต้องใช้วิธีการล้างเครื่องแล้วก็ลง Windows ใหม่นะครับผมก็คืออันนี้ไม่ได้นับถึงพวกฮาร์ดแวร์ที่มันเจ๊งเนาะถ้าฮาร์ดแวร์เจ๊งเนี่ยอาจจะต้องซ่อมจากข้างในนะผมแต่ว่าถ้าแบบตัวซอฟต์แวร์เจ๊งเนี่ยระบบปฏิบัติการ Windows เจ๊งเช่นค้างโดนไวรัสเนี่ย ก็จะต้องล้างเครื่องแล้วก็ลง Windows ใหม่นะก็คือเราจะไป format hard disk เลยก็คือลบข้อมูลใน hard disk ออกทั้งหมดเลยรวมถึง Windows เนี่ยมันก็อยู่ในฮาร์ดดิสก์ด้วย เราจะล้างตัว Windows ออกหมด แล้วก็ลงเป็น Windows ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ลงไปนะครับผมก็จะได้แบบอ่า Windows ที่มัน clean clean สะอาดสะอาดไม่มีโปรแกรมอะไรเลย ซึ่งเราจะต้องมาลงโปรแกรมเสริมอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งใครคอมช้าหรือว่าคอมจอฟ้า หรือว่าคอมโดนไวรัสอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ไม่อยากยกไปร้านนะผมซึ่งถ้ายกไปร้านเนี่ยเขาอาจจะลงแบบโปรแกรมที่ไม่จำเป็นให้เราเนาะสามารถนะผมเข้าไปสั่งซื้อตัว ยู เอส บี นะผมที่ผมใส่ Windows เนี่ยเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะมีวิธีการลงให้เนาะที่ด้านล่างนะผมเป็นลิงก์ของ Line Shop ด้านล่างใต้คลิปนะผมจะมีลิงก์ของ Line Shop อยู่ สามารถไปสั่งซื้อได้ก็จะได้เป็นแฟลชไดรฟ์ที่เป็นประมาณ สิบหก จิกหรือว่าใครโชคดีหน่อยก็จะได้เป็น สามสิบสอง จิกนะผมซึ่งผมจะใส่ตัว Windows ไว้ในนั้น ไม่ว่าจะเป็น Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกสั่งซื้อมานะผมก็ดูเครื่องตัวเองด้วยว่ารองรับ Windows อะไรนะผมพอได้แฟลชไดรฟ์แล้วปุ๊บก็เอาไปเสียบเพื่อลง Windows ใหม่ผมจะมีวิธีการให้นะผมเราก็จะได้ Windows ที่มัน clean clean แล้วเครื่องเนี่ยอาจจะเร็วขึ้นด้วยนะผมเพราะว่า Windows เก่าเราเนี่ยมีการใช้งานมานานแล้วอาจจะเป็น ห้าถึงสิบ ปีอย่างเงี้ยข้อมูลหนักมีไวรัสมีมัลแวร์มีอะไรต่างๆก็แล้วแต่ทำให้คอมช้าคอมอืดเอาเอาไปลง Windows ใหม่ก็อาจจะได้คอมที่มันเหมือนใหม่ขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้นนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องแล้วก็ความเสื่อมของตัวฮาร์ดแวร์ข้างในด้วยนะครับก่อนจะจบขอคั่นนิดนึงนะผมใครสนใจในการแชร์ตัว Microsoft สามหกห้านะผมเป็นชุด Office เวอร์ชันใหม่ล่าสุด หรือแม้กระทั่ง YouTube Premium นะผม Family หรือแม้กระทั่งตัว Bitdefender นะผมแบบแชร์ทั้งหมด สาม ตัวนี้สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้ผมจะมีกลุ่มหารสำหรับตัว product สินค้าพวกนี้อยู่นะครับผมเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เนาะผมว่าผมน่าจะอธิบายให้เข้าใจได้ในระดับหนึ่งนะผมเนี่ยอย่างผมใช้เนี่ยก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด Pro นะครับผมซึ่งเขาจะมีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Home สิบเอ็ด Home Single Language อย่างเงี้ยก็จะแบ่งเป็นย่อยๆ เป็น อีกแต่ละเวอร์ชันผมแต่หลักรวมๆเนี่ยก็คือเป็น Windows สิบเอ็ด ทั้งหมดนะครับผมอันนี้ผมลงมาเกือบจะ สาม ปีแล้ว เดี๋ยวอีกสัก สอง ปีก็น่าจะได้ล้างเครื่องแล้วก็ลงใหม่นะผมเผื่อซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่นะมันอาจจะเร็วขึ้นนิดนึงนะโอเค ไม่มีอะไรผมแค่วันนี้ก็มาแนะนำในส่วนของคำว่าลง Windows นะหรือใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเสมอเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ